สวัสดีค่ะ ชื่อปุณค่ะ มาจากปีปูนค่ะ ประสบการณ์ของหนูตอนประถมหนู เป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนแล้วเกรดเฉลี่ยก็น้อยมาก หนูก็ได้มาเชื่อไฟประมาณปีสองปีแล้วก็ตอนที่หนูเรียนมัธยมหนูก็ได้เกรดเฉลี่ยสามขึ้นหมดเลยค่ะ แล้วก็หนูก็บอกพระเจ้าว่าหนูขอเกรดเฉลี่ยเทอมห้าให้ได้สามขึ้นเพราะว่าหนูจะได้แบบเวลาได้ทุนอะไรมันก็จะให้ขึ้นค่ะนี่ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อีกครับชื่อปิ๊กนะครับ จะมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่ฝึกงาน ตอนแรกก็ติดต่อไปหลายที่มากแต่ไปดูในรูปแบบของงานในครัวผมไม่ค่อยถนัดแล้วก็ บางโรงแรมเขาก็ไม่รับเด็กฝึกงานเลยสุดท้ายก็ อธิษฐานกับพระเจ้าว่าให้ได้สักที่ แล้วก็ได้ครัวในหนังแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าครัวในหนังเป็นแบบอาหารใต้ที่แบบผมถนัดอาหารใต้แล้วพระเจ้าไปในด้านนั้นครับขอบคุณครับ
พี่น้องครับถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักพระเยซูยังไม่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้า ผมอยากจะหนุนใจว่าพระองค์รักพี่น้อง พระองค์มาสิ้นพระชนม์ในไม้กางเขนเพื่อเอาความเจ็บป่วย และความยากจนออกไปจากชีวิตของพี่น้อง เอาสิ่งชั่วร้ายออกไปผีร้ายวิญญาณชั่วอยากหนุนใจพี่น้องต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตมาเป็นพระเจ้าของพี่น้องนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ ยกโทษบาป ให้แก่ลูก ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิต ของลูกณบัดนี้ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด มาเป็นจอมเจ้านาย ลูกเชื่อ และประกาศว่า พระองค์ ได้กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระองค์ รับใช้พระองค์ อยู่เพื่อพระองค์ ขอพระองค์ เจิมลูก รักษาลูก ดูแลลูก อุปถัมภ์ลูก ให้กำลังแก่ลูก ให้ความชื่นชมยินดี แก่ลูก ในนามพระเยซู เอเมน สรรเสริญพระเจ้าแสดงความยินดีด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องจะได้ไปโบสถ์ที่ดีๆที่สอนพระคำมีผู้เลี้ยงที่ดี และพบพี่น้อง christian ที่ดี และ โบสถ์ที่ต้อนรับการทรงสถิต หรือไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วเรามาอธิษฐานร่วมกัน ใน ตอนอื่นๆนะครับผมได้ทำไปแล้วสามตอนนะครับหวังว่าพี่น้องจะเข้าไปอธิษฐานร่วมกันนะครับในตอนอื่นๆด้วยพระเจ้าอวยพรครับ